สวัสดีค่ะ หน่อยอารี่ค่ะ หายกันไปพักใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงนะคะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าใครได้ดูคลิปปีนังนะคะ ก็ตอนช่วงท้ายๆคลิปนะคะ หน่อยมีบอกไว้แล้วเนอะว่าทริปนั้นนะคะ เที่ยวไม่จบนะคะ แล้วก็ต้องรีบกลับบ้านมารักษาตัว เพราะเนื่องจากว่ามีอาการป่วยนะคะ เป็นผื่นแพ้ที่บริเวณใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยมันผิดไปนะคะ เสียรูปทรงไปอะไรอย่างเงี้ย ดูผิดหูผิดตาไปเลยนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็คือว่าจริงๆแล้วนะคะ คิดอยู่นานเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำคลิปนี้ออกมาดีไหมนะคะ หรือว่าจะเล่าเรื่องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นดีไหม แต่คิดว่าโอเคมาเล่าดีกว่าเนาะ คือก็หน่อยอารี่อะค่ะ ก็อยากจะบันทึกเก็บไว้เหมือนกันว่าครั้งหนึ่งนะคะ ชีวิตเราเคยเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ มันก็ยังมีรอยเป็นความแบบย่นๆนะคะ นี่ก็คืออาการที่เป็นสาเหตุที่แบบว่าต้องรักษากันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระยะยาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีอาการแพ้มีอาการคันอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้บวมขึ้นมา มันจะไม่ได้เป็นแบบน่าเกลียดเหมือนก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือเป็นรอยแผลเป็นแดงๆตามหน้านะคะ แล้วก็ผิวที่มันแห้งกร้านนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ครีมที่เราเคยใช้ปกติได้ ตอนนี้ก็คือใช้ได้ครีมที่มันเป็นอ่อนๆนะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้สบู่เด็กในการล้างหน้านะคะ ฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดูผิวสว่างกระจ่างใสเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะเข้าเรื่องเลยนะคะ ก็คือว่าจากที่หน่อยบอกไปนะคะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนะคะ อาการผื่นแพ้ของหน่อยอะค่ะ มันจะเกิดที่บริเวณช่วงคอก่อน ซึ่งหน่อยเนี่ยเป็นคนที่ปกติแล้วอะก็คือเป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะพวกฝุ่นนะคะ ไรฝุ่นละอองฝุ่นนะคะ แล้วก็มีแพ้เหงื่อตัวเองบ้างนะคะ ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าไปเดินในที่ที่มันอากาศแบบร้อนมากๆนะคะ แล้วมันก็จะมีเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นจ้ำๆแดงๆ ก็คือจะเริ่มคันๆจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะหายนะคะ นี่เราก็คิดว่าเราก็แพ้แบบนั้นแหละ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ เราก็รักษากันไปตามอาการที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าพอที่คอเนี่ย ตอนแรกมันก็เริ่มเป็นแบบเหมือนเป็นแผลแบบเหมือนแผลแบบแสบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อยามาแต้มรักษาจนคอเริ่มหาย ทีนี้พอคอหายปุ๊บเนี่ย มันก็ไปที่แขน แต่ที่แขนเนี่ยไม่ค่อยมากแต่อาการที่มันขึ้นเยอะสุดเนี่ยก็คือมาขึ้นที่หน้า มันก็จะเป็นผดผื่นขึ้นตึ๊ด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 เล็กๆนะคะ ตรงหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราก็พยายาม แต่ตอนนั้นก็คือเราก็ไม่ได้ใช้ครีมที่มันแบบทาหน้ามากนะคะ เพราะว่าหน่อยอะกลัวว่าถ้าใช้พวกสารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้หน้าเราพังนะคะ ก็เลยแบบก็ไม่ค่อยได้ทาครีมนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้น้ำเกลือเช็ดแล้วก็กินยาแก้แพ้แทนเนาะ ทีนี้พอ ในช่วงระหว่างนั้นนะคะ ก็มันมีแผนนะคะที่หน่อยจองไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือจะต้องไปปีนังนะคะ ซึ่งในก่อนหน้าที่จะเดินทางไปปีนังเนี่ยอาการมันก็ไม่ได้ว่าเบาลงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบดูว่าอุ๊ยมันจะรุนแรงหรืออะไร ก็คือสามารถไปเที่ยวได้ก็เลยตัดสินใจ ไปต่อนะคะ ก็คือไปเที่ยวต่อ แล้วก็ในวันแรกเลยค่ะ ที่ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เที่ยวนะคะ ก็เดินเที่ยวกันไปอย่างในคลิปเลยค่ะ เดินไปนู่นนี่นั่นนะคะ อากาศก็ร้อนร้อนอบอ้าวอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็พอยิ่งไปเจออากาศอบอ้าวปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่เราเป็นอยู่ที่หน้าเนี่ยมันก็เริ่มแบบกำเริบขึ้น มันก็จะเริ่มแบบจากที่มันเป็นแค่เม็ดเล็ก ๆ มันก็จะเริ่มเป็นตุ่มใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นตาบ้างขึ้นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เราก็คิดว่ามันเป็นเพราะอากาศร้อนแหละ มันเลยทำให้แบบว่าเหมือนมันเห่อขึ้นมาหรือเปล่า ก็มีการพักเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็มีการกลับเข้าไปนอนพักที่โรงแรมเนาะ ทีนี้พอตอนที่กลับไปพักโรงแรมเลยหน่อยก็ล้างหน้าอะไรปกติทุกครั้งที่แบบไปพักล้างหน้าแล้วก็มีงีบหลับไปแป๊บนึงตื่นขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับมันไม่ได้ดีขึ้นนะคะ มันก็บวมขึ้น มันก็เยอะขึ้นเลย ไอ้วันที่2นี่แหละค่ะ ก็คือแบบอาการมันเริ่มเป็นหนักมากนะคะ ก็คือในคลิปทุกคนจะไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าหน่อยไปใช้แอปปรับนะคะ เพื่อแบบไม่ให้มันดูความทุเรศทุรังของหน้าตัวเอง แต่ในความเป็นจริงก็คือหน้ามันเริ่มแบบ เริ่มไม่สวยงามแล้วอะเริ่มแบบอะไรแล้วคนอื่นมองก็จะรู้แล้ว เอ๊ะเธอเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่หน่อยก็ยังฝืนไปเที่ยวต่อจน กลับมาพักที่โรงแรมในช่วงบ่ายๆนะคะ แล้วก็หลับไปพอตื่นขึ้นมาอีกทีทีนี้ก็แบบแทบจะร้องไห้เลย เพราะว่าหน้าบวมมากนะคะ แล้วก็ตาก็บวมตุ่มขึ้นนะคะ ทุกตรงนะคะ ก็คือตรงหน้าผากตรงนี้นะคะ ไปหมดเลย ตรงนี้ก็ไปหมดเลย ตรงนี้ก็ไปหมดแล้วตรงตาก็คือแบบบวมนะคะ ตรงใต้ตาก็บวม ปากก็บวม อะไรทุกอย่างบวมไปหมด เบิร์นไปหมด แล้วก็เริ่มมีอาการแสบร้อนของหน้าแล้ว ทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วแหละ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่ฝืนเที่ยวแล้วดีกว่า เพราะว่ากลัวอาการมันจะแย่กว่าเดิมนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศอาการแย่ปุ๊บเนี่ย คือมัน การตัดสินใจหรือการทำอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนที่ไทยอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็เลยตัดสินใจจองตั๋วนะคะ เสียเงินจองตั๋วใหม่เลยนะคะ แล้วก็บินกลับในวันรุ่งขึ้นเลยก็คือเช้าไฟเช้าสุดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมาถึง เช้าวันนั้นนะคะ วันที่จะเดินทางกลับนะคะ ก็คือ มาที่สนามบินแล้วเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาก็พบกับหน้าตัวเองที่มันหนักกว่าเมื่อวานนี้อีกนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราคิดถูกแล้วแหละที่เราเปลี่ยนใจนะคะ ไม่เที่ยวต่อแล้วก็รีบกลับเลยไปหาหมอเลยนะคะ แล้วก็นัดแพทย์ไว้นะคะ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเรานัดเป็นคุณหมอแพทย์ผิวหนังไว้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร แต่ว่ามันเกิดจากภายนอก แล้วก็เราก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปหาคุณหมอผิวหนังละกัน แล้วพอไปถึงเนี่ยทุกคนก็ตกใจ <laughs> ก็ตกใจกับหน้าหน่อยหมดว่าเฮ้ยไปโดนอะไรมาบวมมากเลย กินอะไรมาหรือเปล่าอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งเรายืนยันได้ว่าที่ผ่านมาก็คือเราใช้ชีวิตปกติ เราไม่ได้มีการไปทำอะไรที่มัน ทำให้แบบเอาฉีกออกไปหรืออะไรออกไปเพราะว่าอาหารทะเลเราก็ไม่เคยแพ้นะคะแล้วก็อะไรต่างๆก็ไม่แพ้แล้วเราก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนครีมไม่ได้ไป เปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรนะคะแต่อาจจะมีบ้างก็คือนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ผ่านมาอาจจะนอนน้อยนะคะ ทีนี้คุณหมอเขาก็เลยเจาะเลือดนะคะก็คือเหมือนประมาณว่าก็เจาะเลือดไปตรวจแต่ไอการเจาะเลือดครั้งนี้ก็คือเป็นการเจาะเลือดแบบไปตรวจอาการแพ้นะคะว่าเราแพ้อะไรนะคะก็คือตรวจหมดเลยซึ่งมันจะต้องใช้ระยะเวลานานมากในการที่กว่าผลจอก็คือประมาณ1อาทิตย์แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยคุณหมอก็รักษาโดยการที่ให้ยากลับมานะคะซึ่งก็จะเป็นยาสเตียรอยด์ยาแก้แพ้อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะไประงับอาการที่มันแบบปะทุขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้หน้ามันยุบบวมลงนะคะแล้วก็พอครบ1อาทิตย์เนี่ยก็ค่อยไปฟังผลว่าไอ้ที่เราเกิดอาการแพ้เนี่ยเราเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้รักษาได้ถูกนะคะได้ตรงกับโรคอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอวันที่ไปฟังผล ก็ต้องแปลกใจนะคะก็ต้องแปลกใจเพราะว่าเขาบอกมาว่า ผลออกมาคือไม่ได้แพ้อะไรเลยค่ะไม่ได้มีอาการแพ้เพราะว่าตรวจมาแล้วเนี่ยก็คือเชื้อที่ทั้งหมดที่เขาเอานำไปตรวจเนี่ยเราไม่แพ้เลยจะมีที่ค่าที่มันขึ้นสูงกว่าชาวบ้านเขาก็คือ แพ้ไรฝุ่นนะคะแพ้ไรฝุ่นบ้านซึ่งอันเนี้ยหน่อยรู้อยู่แล้วเพราะว่าเราอ่ะมันเป็นอาการปกติของเราอยู่แล้วแต่ว่าอาการแพ้อื่นๆก็อย่างที่บอกเลยว่าเราไม่เคยแพ้อาหารทะเลเราไม่เคยแพ้ละอองเกสรดอกไม้นะคะไม่เคยแพ้ขนสัตว์ไม่เคยแพ้อะไรนะคะ แล้วพอผลออกมาแบบนั้นปุ๊บเราก็เลยแบบ โอเคก็ในเมื่อตรวจเลือดมาแล้วมันไม่เจอใช่ไหมคะเราก็กลับมารักษาต่อที่บ้านก็คือคุณหมอให้ยาแก้แพ้มาทานอีกยาวๆเลยเพราะว่า มันก็ยังไม่ได้หายสนิทในณตอนนั้นนะคะมันก็ยังมีแบบเป็นผื่นแดงๆขึ้นมันจะไปขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ขึ้นหูขึ้นคออะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็เลยได้ยาแก้แพ้มาทานต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ฟังผลเลือดนะคะแล้วก็กลับมาเนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างก็คือปกติหน้าก็เริ่มดีขึ้นนะคะแต่อยู่ดีๆเนี่ยขอเรียกว่าวันที่5แล้วกันนะคะหลังจากที่ไปพบคุณหมอไปฟังผลเลือดอะไรเงี้ยวันที่5อยู่ดีๆตอนเช้ามืดเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าเราอะ เหมือนแบบหนาวมากหนาวแบบทนไม่ไหวอะค่ะหนาวแบบหนาวมาจากข้างในเราก็แบบปิดแอร์ปิดพัดลมห่มผ้าหลายๆชั้นก็เอาไม่อยู่เราก็ยังรู้สึกหนาวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นไข้เราก็รู้สึกแบบมันไม่สบายตัวรู้สึกเหมือนอยากอาเจียนแต่มันไม่ออก เราแบบไม่มีแรงเราไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาเดินเราไม่มีแรงจะทำอะไรเลยแล้วมันก็รู้สึกว่ามันทรมานมากๆขนาดจะลุกขึ้นมากินยาพาราอะไรเงี้ยเรายังแบบ เราต้องใช้เวลาในการตรงนั้นนะคะนานอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบแปลกใจอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า หรือว่าอากาศมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราแค่งงอะค่ะมันเหมือนอาการเหมือนคนที่เพิ่งไปรับวัคซีนมานึกออกไหมคะเหมือนแบบไปรับวัคซีนมาแล้วก็เชื้อโรคเข้าไปในร่างกายแล้วก็เจอภูมิคุ้มกันในร่างกายแบบสู้กันโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรอย่างเงี้ยแต่ เราไม่ได้ไปรับวัคซีนไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ในระหว่างนั้นก็คือถามว่ากินยาพาราแล้วหายไหม มันก็จะทุเลาลงนะคะแต่ทุกๆ4ชั่วโมงอาการมันจะเริ่มกลับมาอีกมันจะเริ่มมีการหนาวหนาวสั่นๆอาหารนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคะทานไม่ได้ก็คือแบบได้กลิ่นที่มันเป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้อย่างเช่นแบบพยายามจะทานอาหารที่มันอ่อนๆโจ๊กข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยหมูสับที่ใส่มาในนั้นคือเขี่ยออกได้เลยนะคะพอได้กลิ่นปุ๊บมันผะอืดผะอมแล้วมันดีดขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยฉะนั้นก็จะซดได้แต่น้ำกับข้าวหรือถ้ากินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือจะเป็นเส้นนะคะกับผักแล้วก็น้ำซุปแค่นั้นแล้วก็ทานไม่ได้เยอะนะคะมันก็เลยไม่มีแรงพอวันที่2มันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ก็เลยตัดสินใจโทรนัดคุณหมออีกท่านหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องภายในร่างกายของเราเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ปกติเราก็เลยโทรนัดแล้วก็ พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะก็คือเช้าวันที่3เนี่ยหลังจากที่เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปพบคุณหมอตื่นเช้ามาปุ๊บจากที่อยากจะอาเจียนคลื่นไส้ไม่ยอมออกนะคะทำยังไงก็ไม่ออกแต่ว่ามันผะอืดผะอมอยู่ตลอดเวลาเช้าวันนั้นออกมาเองเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาแบบเป็นแบบมีอาหารอะไรที่เราทานเข้าไปเมื่อวันก่อนนะคะไม่มีไอที่ออกมาก็คือเป็นน้ำสีเขียวๆนะคะซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำย่อยก็คือออกมาหมดเลยนะคะออกมาหมดท้องเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราเพลียแล้วเราก็ไม่มีแรงนะคะเราก็อยู่ดีๆก็คือไออาการที่มันหนาวอ่ะมันหายหนาวไปแล้วและอาการที่แบบเหมือนเราจะเป็นไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวมันหายไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหน้าเนี่ยมันร้อนขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะอยู่ดีๆหน้าแบบร้อนมากแดงมากนะคะแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็ไอ้ตรงไหนที่มันเคยบวมอ่ะมันก็แดงแดงขึ้นมาเลยแดงแดงแดงแล้วก็ร้อนบวมอะไรเงี้ยก็เลยรีบไปหาหมอนะคะตามที่นัดไว้อะไรเงี้ยพอไปถึงปุ๊บก็เบื้องต้นพยาบาลวัดไข้นะคะเขาใช้ตัววัดไข้มาวัดที่หูแน่นอนว่าอุณหภูมิมันก็ต้องขึ้นเพราะว่าหน้าเรามันร้อนมันก็คืออุณหภูมิขึ้นประมาณ38แต่นะตอนนั้นพยาบาลอาจจะคิดว่าหน่อยติดโควิดนะคะเขาก็ตกใจกันเล็กน้อยเนาะแล้วก็พอตรวจชีพจรนะคะตรวจความดันทุกอย่างปกตินะคะแล้วก็เข้าไปพบคุณหมอแล้วก็เล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟังซึ่งคุณหมอก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าอาการที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรเขาก็เลยหน่อยก็เลยบอกไปว่าคือหน่อยแบบอยากรู้ว่าเอ้ยตอนนี้ร่างกายข้างในอ่ะคือมันสมบูรณ์ไหมหรือว่าเราแพ้ภูมิตัวเองหรือเปล่าหรือว่าภูมิคุ้มกันเราบกพร่องไหมหรืออะไรไหมทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะเขาก็เลยเจาะเลือดเลยค่ะสั่งเจาะเลือดนะคะก็คือเป็นเจาะเลือดครั้งที่2ในรอบ2อาทิตย์ติดๆกันอะไรเงี้ยเจาะเลือดรอบนี้นะคะเป็นการเจาะเลือดตรวจนะคะว่าเรามีการติดเชื้อในกระแสเลือดไหมหรือเรามีอะไรที่มันผิดปกติไหมนะคะเช่นมีโรคอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่านะคะแล้วก็เม็ดเลือดขาวปกติไหมนะคะ มีไข้เลือดออกหรือเปล่านะคะรวมถึงแบบ เอ็กซเรย์ปอดด้วย ก็รอผลประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะหน่อยก็นั่งรอไปเรื่อยๆนะคะผลที่ออกมาก็คือ ไม่เจอค่ะไม่เจออะไรเลยนะคะไม่มีอะไรผิดปกติทั้งนั้นนะคะเม็ดเลือดขาวก็ปกติไม่เป็นไข้เลือดออกนะคะไม่เป็นโรคต่างๆนะคะรวมถึงปอดก็ปกตินะคะเหมือนคนปกติเลยค่ะ หมอก็ได้แต่ถอนหายใจนะคะแล้วหมอก็บอกว่าหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะรักษายังไงนะคะเพราะว่าตรวจมาคือมันไม่มีอาการไม่มีผลว่าเราแพ้หรือเราป่วยเจ็บป่วยด้วยสาเหตุอะไรนะคะฉะนั้นคุณหมอก็เลยให้แค่ยามารักษาไปก่อนนะคะก็กลับมาเป็นสเตียรอยด์เหมือนเดิมคือรักษาอาการที่มันแพ้ที่บริเวณหน้านะคะที่มันแดงขึ้นมานะคะกับอาการที่เราเนี่ยทานข้าวไม่ได้คลื่นไส้อาเจียนนะคะก็คือให้ยาตรงนั้นมารวมถึงกับรักษาควบคู่กับคุณหมอแพทย์ผิวหนังคนเดิมก็คือต้องทานยาแก้แพ้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วในระหว่างที่กลับมารักษาตัวที่บ้านถ้าสมมติว่ามีอาการอะไรที่มันผิดปกติอีกนะคะคุณหมอก็จะให้เราอ่ะเหมือนกลับไปนะคะกลับไปที่โรงพยาบาลแล้วก็รอบนี้ก็อาจจะต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็เหมือนตรวจ check up ใหญ่ไปเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไม่มีอาการหนาวๆร้อนๆเหมือนเดิมแล้วอาการเราปกติแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาหมอแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในหัวเราอะหลังจากที่เราอะ ตรวจเลือดรอบนี้แล้วมันไม่เจอนะคะสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะคือใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ว่ากันเนาะแต่อันนี้ก็คือมาเล่าในส่วนที่ หน่อยเนี่ยรู้สึกนะคะ พอหลังจากเลือดนะคะผลเลือดที่ออกมาเนี่ยว่า ไม่เจออะไรแน่นอนว่าหน่อยอะคิดแล้วแหละ ว่ามีอะไรที่ มันตอบไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์อะค่ะ แล้วหน่อยเนี่ย บอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วหน่อยเป็นสายมูนะคะเป็นสายมูแบบเต็มตัวนะคะแต่ว่าจะไม่ได้แบบมูหนักมูแบบโอ้โหต้องทุกทิศทุกทางอะไรอย่างเงี้ยคือมูในที่นี้ก็คือเชื่อในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ จะนับถือ บางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อเป็นความเป็นการอุ่นใจของตัวเองบวกกับประสบการณ์ของตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตมานะคะเรามักจะเจอกับเรื่องที่มันตอบไม่ได้นะคะเยอะมากๆแล้วก็เจอกับตัวเองบ่อยนะคะมันทำให้เราอะ เลยเชื่อในเรื่องนี้นะคะ พอหลังจากผลเลือดจริงๆอะมันค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละจากผลเลือดรอบแรกหน้าบวมขนาดนั้นแต่ตรวจมาไม่พบว่าเราแพ้อะไรซึ่งมันไม่ใช่ถูกไหมคะแต่ว่านะตอนนั้นคือเราอะก็ไม่อยากให้คนรอบข้างเรารู้สึกว่าโอ้ยเอะอะไรหน่อยก็สายมูเอะอะไรก็ชอบแบบโทษไปทางนั้นเลยอย่างเงี้ยพอมารอบสองอะค่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วแหละว่าเราอะน่าจะทำอะไรผิดสักอย่างเราน่าจะแบบ เราน่าจะมีอะไรที่มันผิดปกติแล้วก็ เข้ามาในชีวิตเนาะมันทำให้หน่อยอะเริ่มคิดแหละแล้วก็ในช่วงวันที่กลับมารักษา หลังจากที่หมอคนที่สองนะคะให้ยามาอะไรเงี้ยอาการมันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าเราเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์แน่ๆเราก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าเราทำอะไรผิดหรือเราทำอะไรผิดพลาดไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แล้วทำให้ใครหรืออะไรก็ตามโกรธแล้วก็ อยากจะลงโทษนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหายจากตรงนี้เพราะตอนนั้นก็คือออกไปข้างนอกก็ไม่ได้นะคะ เราจะไปทำบุญให้เนาะหลังจากที่เรา นึกในใจตรงนั้นไปนะคะแล้วก็ มีการยกมือไหว้พระที่อยู่ในห้องด้วยนะคะแล้วก็ อธิษฐานจิตอย่างนั้นออกไปปุ๊บอาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะจากที่ มันแสบมันร้อนมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบว่าดีขึ้นนะคะจากหน้าที่เริ่มแบบกลับมาบวมๆนิดๆบางจุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะพอพูดไปแบบนั้นปุ๊บเนาะพออาการดีขึ้นก็รีบไปทำบุญเลยจ้า ก็ไปทำบุญนะคะทำบุญไหว้พระสวดมนต์ในโบสถ์นะคะแล้วก็แผ่เมตตาอธิษฐานจิตตอนนั้นก็ยังไม่รู้อะไรมากนะคะทีนี้พอหลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยหน่อยรอจังหวะ เพราะว่าหน่อยอ่ะมีพี่หมอดูคนนึงนะคะที่หน่อยอ่ะ เคารพแล้วก็ ดูหมอดูกับพี่เขานะคะมาค่อนข้างยาวนานกันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็พี่เขาดูค่อนข้างแม่นนะคะแล้วก็พี่เขาก็ ทักอะไรก็คือมักจะเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆอ่ะหน่อยเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มักจะสัมผัสอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยสัมผัสกันได้แต่ว่าเพียงแต่หน่อยอาจจะไม่ได้เป็นพวกร่างทรงที่จะเห็นว่าแบบโอ้โหเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าโบ๊ะโบ๊ะโชโชอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแค่สัมผัสได้หรือบางทีก็ชอบมาในฝัน มาทำให้เราฝันหรือมีคนมาพูดข้างหูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ๊ะมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราอยากได้การยืนยันที่แน่ชัดว่ามันจริงหรือไม่จริงฉะนั้นเราก็เลยปรึกษานะคะโทรไปปรึกษาพี่เลยแล้วก็เล่าให้พี่เขาฟังนะคะสิ่งที่พี่ทักมาประโยคแรกคือ เธอไปทำอะไรมาเธอไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราก็ไม่ค่อยอยากบอกไม่ค่อยอยากเล่าอะไรอยากให้พี่เขาพูดมากกว่าแต่แบบพอพี่เขาพูดมาแบบนั้นก็เลยถามพี่ว่าแล้วพี่เห็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกก็ต้องเห็นสิถ้าไม่เห็นจะพูดหรอ ถูกไหมคะทีนี้ก็ในระหว่างนั้นที่คุยกันพี่เขาก็มีการเปิดไพ่แหละเปิดไพ่ดูนะคะเปิดไพ่ดูดวง แล้วหน่อยก็บอกไปว่าช่วงนี้หน่อยมีการทำ YouTube นะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอยู่2สถานที่ที่หน่อยไปแล้วหน่อยไม่แน่ใจว่าที่ไหนกันแน่ที่ทำให้ มันผิดปกติจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเอ๊ะหรือเป็น EP ที่เราไป <laughs> วัดโพเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอถามพี่เขาไปนะคะพี่ก็บอกว่าไม่น่าใช่ไม่ใช่ที่วัดโพนะคะอะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็เลยบอกว่า งั้นก็น่าจะเป็นคาเฟ่นะคะพี่เขาบอกว่าถ้าเป็นคาเฟ่อะน่าจะใช่เพราะว่าเหมือนภาพที่เห็นก็คือเป็น พวกโบราณโบราณแล้วก็เมื่อก่อนอาจจะมีอะไร อยู่ตรงนั้นอาจจะแบบผันแบบจากเมื่อก่อนเคยเป็นสถานที่หนึ่งแล้วตอนนี้เปลี่ยนมาทำเป็นคาเฟ่ซึ่งณตอนนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยปกติอยู่แถบๆนั้นนะคะซึ่งหน่อยก็ถามพี่ไปว่าเอ๊ะแต่หน่อยไปตั้ง5ที่นะ ในวันนั้นน่ะหน่อยไป5สถานที่ซึ่งหน่อยต้องขอตรงนี้นะคะว่าขอไม่บอกนะคะว่า คือที่ไหนเนาะเพราะว่าไม่อยากพาดพิงถึงนะคะแล้วก็ไม่อยากทำให้ใครเสียหายไม่อยากให้เกิดดราม่านะคะเพราะว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทีนี้พอพี่ก็บอกมาว่า ต้องไปที่นี่ แน่นอนแล้วก็มันเป็นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเธอสัมผัสได้ไหมอะไรไหม พอพี่พูดมาอย่างนั้นล่ะ <laughs> มันทำให้เรานึกย้อนไปถึงเหตุการณ์วันนั้นว่าอ๋อใช่วันนั้นที่เราอยู่ ร้านนั้นมันมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นกับเราจริงๆแล้วก็เราก็ไม่ทันได้เอะใจเพราะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาฟังแบบนี้แล้วก็มาบวกกับเหตุการณ์ปุ๊บ มันใช่อะค่ะ <laughs> เขาก็บอกว่าตรงนั้นแหละที่เขามาเขาตามมาแล้วก็เขาจะมาขอส่วนบุญแต่หน่อยก็บอกไปว่าหน่อยมีการทำบุญไปแล้วรอบนึงซึ่งพี่บอกว่าไม่พอต้องทำอีกประมาณสัก3รอบอะไรเงี้ยก็คือแบบเพราะว่าเขามา3คนก็คือแบบอาจจะต้องแบ่งให้มันทั่วๆถึงกันแล้วหน่อยก็เลยรู้สึกว่า มาอีกแล้ว คือใช้คำนี้เลยนะคะว่ามาอีกแล้วอะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าทำไมถึงเชื่อเพราะว่าก่อนหน้านั้นหน่อยก็เคยมีเหตุการณ์ประมาณแบบนี้นะคะก็คือไปสถานที่ใดที่หนึ่งโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาก็ตามกลับมาแล้วก็มาสร้างเรื่องสร้างราวมามีปัญหาแต่ไม่ถึงขนาดเจ็บป่วยขนาดนี้นะคะก็คือแบบทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะว่าไอ้สิ่งที่อยู่กับเราเนี่ย <laughs> ที่มาตามที่ตอนนี้ที่อยู่กับเราในห้องเนี่ยคือใครคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ปกติแล้วเขาก็ทำให้เราอ่ะเหมือนพยายามทำให้เรารู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่กับอันเนี้ย ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เลยว่าตามมาหรืออะไรนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหน่อยบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เขาไม่ได้บอกเราอะขนาดนั้นเหมือนเคสก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็มาทำให้เราแบบเหมือนพยายามอยากจะบอกให้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรก็เลยมาทำแบบนี้แทนนะคะถามว่าตอนแรกโกรธไหมโกรธผี <laughs> โกรธจริงๆนะคะแบบไม่ได้ลบหลู่นะ <laughs> เดี๋ยวมาอีกคือแบบโกรธจริงๆนะคือแค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่แบบเราเป็นคนทำบุญทำทานอยู่แล้วเราก็กรวดน้ำนะคะใส่บาตรทำบุญทุกเสาร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรวดน้ำให้ตลอดแล้วก็เอ่ยถึงเจ้ากรรมนายเวรตลอดทำไมอยากได้บุญทำไมไม่ไปรอรับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมาทำร้ายเราแล้วก็มาอยากได้อะไรแบบเนี้ยแล้วพอได้ไปปุ๊บเราก็หายไปเลยแล้วสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ก็คือนี่ไง หน้าที่ยังไม่หายเราต้องรักษาอีกยาวเพราะว่ารอบนี้หน่อยมองว่ามันหนักมากจริงนะสำหรับหน่อยอะกับการที่แบบต้องเจออะไรแบบนี้นะคะทั้งที่เราก็มั่นใจว่าตอนที่เราอยู่ที่นั่นอะเราไม่ได้ลบหลู่เขานะคะแต่ว่าก็ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะเนาะก็พี่ก็แนะนำมาแล้วนะคะว่าต้องไปทำบุญนะแล้วก็เขาขอทำขอลงศพอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหน่อยก็เพิ่งไปทำบุญลงศพให้เขามานะคะเหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะที่รอจังหวะเวลาที่เหมาะก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหน่อยก็ไปทำบุญให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็หวังว่านะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะก็ หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะไปก่อนนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายคลิปที่ข้างนอกได้เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยออกไปแป๊บเดียวก็คือหน้าก็แบบเบิร์นหน้าก็คันอะไรประมาณนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้บวมเหมือนช่วงก่อนหน้านั้นที่หนักๆนะคะแต่ว่าอาการที่มันเป็นผลข้างเคียงจาก เหตุการณ์นั้นก็คือหน้ามันบางมากๆอะค่ะมันก็ยังต้องแบบเหมือนรักษาให้หน้ามันแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ฟังคลิปนี้แล้วนะคะรู้สึกอ๋อ ฉันก็เคยมีเหตุการณ์แบบประมาณนี้เหมือนกันนะหรือว่าใครที่เคยมีอาการแพ้แล้วมีวิธีการรักษาอะไรยังไงนะคะมาบอกบุญกันได้นะคะมาเม้นคุยกันได้นะคะหน่อยก็อยากรู้เหมือนกันว่า มีใครที่แบบว่าเจอเหมือนเราบ้างไหมนะคะแล้วก็ ไอสายมูอะไรต่างๆที่หน่อยเคยเจอมาถ้าสมมุติว่ามีใครสนใจอยากจะฟังนะคะว่าก่อนหน้านั้นเคยเจออะไรมาบ้างนะคะที่เป็นอะไรที่มันเป็นลี้ลับแปลกๆอะไรประมาณนี้อยากให้เล่าให้ฟังก็คอมเมนต์ได้นะคะบอกกันได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วถ้าใช่นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องหน่อยอารี่ให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่คิดถึงหน่อยอารี่แล้วตอนนี้หน่อยยังไม่มีคลิปใหม่ลงในช่อง YouTube นะคะสามารถไปกดติดตามนะคะ Facebook หน่อยอารี่ได้นะคะในนั้นนะคะหน่อยจะมีลงพวกรูปนะคะการไปเที่ยวต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีลงรูปย้อนหลังที่เคยไปมาแล้วบ้างนะคะแล้วก็มีร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะคะที่หน่อยเคยไปมาหน่อยก็จะทยอยลงอยู่ในนั้นนะคะก็เข้าไปกดติดตามไปดูคลิปไปดูภาพสวยๆในนั้นกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย